การขายที่ดีเราต้องโฟกัสที่ลูกค้าไม่ใช่ที่ตัวสินค้านะครับ ซึ่งหลายๆคนมักจะพลาดเรื่องนี้ เวลาที่คุยกับลูกค้าก็พยายามยัดเยียดแต่คุณสมบัติของสินค้าให้ลูกค้าฟัง ของผมดีอย่างนู้นนะครับ ดีอย่างนี้นะครับ เออ หรือว่าอันนี้นำเข้าจากขั้วโลกเหนือ อันนี้สั่งตรงจากทวีปยุโรปนะครับ พยายามอัดข้อมูลให้ลูกค้า แต่ความจริงแล้วรู้ไหมครับว่าลูกค้าน่ะเขาไม่ได้ต้องการอยากรู้ครับ ว่าสินค้าของคุณน่ะมันจะมาจากขั้วโลกไหน หรือว่ามันจะมาจากทวีปอะไรอ่ะเขาไม่ได้อยากรู้ครับ สิ่งที่ลูกค้าเขาอยากรู้และต้องการก็คือ เขาจะได้ประโยชน์อะไรจากสินค้าของเรา หรือว่าสินค้าของเราอ่ะมันจะช่วยแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้บ้าง หรือว่าเขาจะได้ความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน ถ้าเขาซื้อสินค้าของเราไปใช้แล้ว สิ่งนี้ต่างหากล่ะครับ ที่ลูกค้าเขาต้องการ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากปิดการขายได้แบบง่ายๆ เราต้องเน้นที่ประโยชน์และก็ความคุ้มค่าของลูกค้าเป็นหลักทำให้ลูกค้าเขาเห็นนะครับ ว่าสินค้าของเราอ่ะมันจะช่วยแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้บ้าง เออ เขาจะได้รับประโยชน์ได้รับความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนจากสินค้าของเราทำได้แบบนี้ครับ แล้วการขายมันก็จะเป็นเรื่องง่ายๆครับ กดติดตามโค้ชทอมมี่ไว้ครับ แล้วคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ในการทำออนไลน์แบบนี้ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ